พี่น้องชาวมุสลิมก็จะพบในเรื่องของภาวะไขมันพอกตับค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าด้วยพื้นฐานการทานอาหารของเขา Livplus นะคะก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่ได้รับการรับรองในเรื่องของเครื่องหมายฮาลาลมั่นใจได้เลยค่ะสำหรับใครที่สายอาหารเข้มข้นเครื่องจัดเต็มตบด้วยของหวานน้ำชงทั้งหลายเช็คตัวเองนิดนึงค่ะว่าถ้าเกิดคุณมีพฤติกรรมการทานอาหารเหล่านี้เนี่ยมักมีความเสี่ยงสูงมากในเรื่องของไขมันพอกตับนะคะปัจจุบันนะคะโรคไขมันพอกตับเป็นโรคที่พบบ่อยมากในบรรดาของโรคตับทั้งหลายเนื่องจากมันเกิดจากพฤติกรรมการทานอาหารของเรายิ่งถ้าใครมีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปมีโอกาสเป็นได้ถึงหนึ่งในสี่ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณมีพฤติกรรมการทานอาหารชอบของมันของหวานของทอดไม่มีเวลาออกกำลังกายต้องนั่งทำงานอย่างเดียวเนี่ยอาจจะต้องเช็คตัวเองแล้วก็ดูแลใส่ใจนิดนึงเพราะว่าโรคตับเนี่ยค่ะรวมถึงไขมันพอกตับเนี่ยเป็นภัยเงียบไม่แสดงอาการแต่โดยปกติแล้วถ้าเกิดคนมีอาการเนี่ยมักจะเป็นภาวะที่ร่วมกับโรคประจำตัวอื่นๆเช่นโรคอ้วนเบาหวานไขมันความดันโรคประจำตัวเหล่านี้แล้วชอบกินอาหารเหล่านี้อีกมันยิ่งเพิ่มความเสี่ยงเข้าไปได้ถ้าเกิดเรามีสัญญาณเตือนเช่นรู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายตื้อๆแน่นๆบริเวณชายโครงด้านขวากินอะไรไปก็อึดอัดเหมือนอาหารไม่ย่อยเหมือนจะตีขึ้นหายใจก็หายใจไม่ออกอาการแบบนี้ค่ะจริงๆต้องไปพบแพทย์แล้วก็เริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและเริ่มดูแลตัวเองได้แล้วมีพี่น้องชาวมุสลิมอะค่ะเข้ามาทักสอบถามเป็นจำนวนมากเลยเนื่องจากว่าด้วยพื้นฐานการทานอาหารของเขาเนี่ยจะเป็นในลักษณะนั้นพี่น้องชาวมุสลิมก็จะพบในเรื่องของภาวะไขมันพอกตับค่อนข้างเยอะแล้วก็พยายามที่จะหาตัวช่วย Livplus นะคะก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่พี่น้องชาวมุสลิมสามารถพิจารณาได้เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์เราอะค่ะได้รับการรับรองในเรื่องของเครื่องหมายฮาลาลมั่นใจได้เลยค่ะ Livplus เนี่ยสามารถทานเพื่อช่วยฟื้นฟูให้การทำงานของตับดีขึ้นถ้าเกิดทางพี่น้องชาวมุสลิมเนี่ยยังไม่มั่นใจติดต่อเข้ามาได้เลยเพราะว่าเครื่องหมายฮาลาลที่โชว์ไปเนี่ยได้รับการรับรองอย่างถูกต้องทางพี่น้องชาวมุสลิมที่ประสบปัญหาจะได้มีตัวเลือกตัวช่วยแล้วก็มั่นใจในเรื่องของการดูแลตัวเองได้เมื่อพบปัญหาแล้วรู้ปัญหาแล้วฝากปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานของตัวเองนิดนึงอาจจะควบคุมไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะค่อยๆปรับลดเนาะออกกำลังกายขยับร่างกายเพิ่มมากขึ้นรวมถึงให้ Livplus เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการดูแลสุขภาพอย่าปล่อยละเลยทิ้งไว้จนสายเกินแก้นะคะรู้ก่อนรักษาได้นะคะ